ต่อไปลูก ข้อที่สามยังไง
สี่ลบแปดสิบสองอะ
เอ่อข้อที่สามสี่ลบแปดสิบสอง
อ่ะแปดสิบสองตั้งก่อนอะ
เออเอาเลขมาตั้งก่อนถูกต้อง อ่ะยังไงพูดให้พ่อฟังด้วย ทุกคนจะได้ได้ยินด้วยอ่ะลูกจะได้รู้ว่าลูกเป็นแล้วกล้องแล้วอ้าว ยังไงอะไรลบอะไร
เจ็ด เจ็ดอ่ะผม
อะไรลบอะไร
สองลบสี่อ่ะผม
เออสองลบสี่ได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
เออเพราะว่าอะไรครับ
อืมเพราะว่า เออเพราะว่าสองมันน้อยกว่าสี่
ใช่ก็ต้องไปทำอะไร
ก็ ขีดแปด
ต้องไปทำอะไร
ขีดแปดนะ
ไม่ใช่ขีดถูกต้องแล้วต้องไปทำอะไรแปด เขาเรียกอะไร
ต้อง กา
ไม่ใช่เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
ที่ตาพูดอะ
ดึง
ยืม
ยืม
อืมยืม
ฮะ ต่อ
ยืมสองยืมแปดไปหนึ่งอัน นะเหมือนเพื่อนเออก็จะเหลือเท่าไหร่
ต่อจากแปดละเออต่อจากแปด เจ็ดอืม
เออถูกต้อง
เออ
สองยืมแปดไปก็เหลือแค่เจ็ด
สิบลบสอง สิบสิบบวกสอง
อืม
เป็นสิบสอง
ถูกต้องอ่าเขียนสิบสองที่หัว อ่าแล้วเท่าไหร่สิบสองทำไม
สิบสองลบสี่อืม
สิบสองลบสี่อ่าทำยังไงครับ
อืม เอาสี่ไว้ในใจ
ครับ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม กี่นิ้วครับ
นับไปถึงแปดอืม
อืม
ก็เป็นแปดแล้ว
อืม ครับต่อไป ยังไงครับยังไง
ดึงเจ็ดลงมา
อ่าดึงเจ็ดลงมาได้เลยเพราะไม่มีตัวให้ลบแล้ว
ครับ ครับ
คำตอบก็คือ
เจ็ดสิบแปดนะ
เออเจ็ดสิบแปด
เอ้ยได้ได้สามข้อเลย
เออเก่งเห็นไหมปาต้าเริ่มคล่องแล้วก็จะเก่งเอาต่อไป